เอาสุ่มได้หมัด Bullet หมัดใหม่ ก็ไปลองเล่นกันเลยดิ ว่าแต่มันเล่นยังไงวะหมัด Bullet เนี่ย เข้าเกมมาก็แบบว่ามีให้สุ่มเลย โอ้แล้วเจอลองกาดว่ะ หมัดตัวตึงว่ะในช่วงนี้อ่ะ เห็นใครก็แบบเล่นลองกาดกันนะไม่รู้ทำไมอ่ะ หลบได้อ่ะไป เอ้ยมันยับรัวจัด ว้าว ยับนึกว่าโกดเอ้ยยา มาเลยขอยับหน่อย โอ้โหยับเหมือนโกดจัดจัด มาดิ มาดิ โอ้โหดูดิ ขี้โกงจัดมันยับให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ อืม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  อืม ไม่มีเมตตาบอกเลยไม่มีเมตตานะ มาเล่นเกมนะไม่ได้มาทำบุญ อืมเฮ้ยโดดได้ไงวะน่ะ เฮ้ยผิวนะผิวนะลองกาดผิวนะ โอ้โหดูโดนแยบหน้าจนล่วงมาเลย ขอแยบคืนบ้างวะ ขอแยบคืนแล้วบ้างวะ มาดิใครมันแยบเร็วกว่า เอ้ยเฮ้ย ผิวจัดนะผิวจัดนะลองกาดนะ เฮ้ยหมัดเขาดีจริงว่ะ โอ้โหโดนกระแทกเฮ้ยอันติมาอันติมาแล้ว รอเลยรอโดนเลย ยังหาจังหวะใช้อันติไม่ได้เลย อันติมันจะเท่ได้แค่ไหน มันจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนเนี่ยจะตายอยู่แล้วเนี่ยฮัลโหล จะตายอยู่แล้ว โอ้โหน้ำหมัดมันเบาจังไง หมัดธรรมดามันเบาก็อันติไปเลย เฮ้ย โอ้โหหลบนึกว่าฮอกยังไงโอ้โหหัวโคกโอ้โหต่อยรัวจัดต่อยรัวจัด ต่อยรัวจัดจัดอ้าวไม่ตายโอ้โหอันติเบาจังวะโอ้โหอันติโคตรเบา แบบอันติอย่างเท่ แต่ว่ามันโคตรเบา โอ้โหโดนแล้วล่ะคงต้องโดนละเอ้ยหลบได้แหว นึกว่าจะต้องโดนนึกว่าจะตายซะแล้วยังไงเจอแย้มหน้าไป โดนเข้าไปโอ้โหดูดิแย้มแบบว่าคือเร็วจะจัดนึกว่าโกด หลบได้ไหมโอ้โหหลบไม่ได้ว่ะ มาใหม่ครับมาใหม่ครับผม โอ้โหย หลบได้นะ แล้วเห็นเขาบอกว่ามันหนักมา Counter แรงด้วยนะสายเนี้ยหมัด Bullet เนี่ย ยังไม่ได้ลองสักทีอะแบบจริงจังอะนะ โอ้โหโดนบ้างแล้วเป็นไงโอ้ ulti ไม่เท่น้องไม่ต้องพยายามต่อย เท่ไม่ได้ครึ่งของพี่เลยน้อง โอ้ดูเดโดนแย็บหน้าไปไร้ทางต่อต้าน โอ้ยโอ้ย ใจเย็นครับใจเย็น โหสายมันขี้โกงฮะลองการเนี่ย มาสายสีเขียวจริงก็เปล่าทำแค่นี้แหละ ทำอะไรไม่เป็นเจอยับหน้า มาดิโอ้ย ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น บอกให้ใจเย็น อืม อืม เออหลบได้ได้ไงอ่ะมันหลบยังไงวะมันโดนแยบอยู่ไหมเหรอ หลบได้ไงอ่ะงง หรือว่ามันหลบตอนแยบได้หรือเปล่า ใครที่รู้ช่วยคอมเมนต์บอกลุงโป้งหน่อยนะครับผมว่าตอน Bullet มันแยบอยู่เนี่ยมันหลบได้หรือเปล่านะ ถ้าหลบไม่ได้ไม่งั้นเมื่อกี้ก็บั๊กแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ย นี่อ่ะเฮ้ย Counter ทีเราตายเลยเหรอ โอ้ยตาเมื่อกี้แบบว่าหมัด Counter นี่คือ Counter ทีเราตายเลยอ่ะมันหนักอ่ะ แสดงว่าหมัดนี้ไม่ธรรมดาแล้ว Bullet นี่ตอนแรกนึกว่าเบา โหนึกว่ามันจะเบามันต้อง Counter นี่เองนะลูกแก้วแล้ว
Okay.
ลูกแก้วแล้วไงไงไร้ทางต่อต้าน เนี่ยถึงจะได้มา Bullet เหมือนกันมันก็ไม่เหมือนกัน มาเที่ยวกันไม่ได้ โอ้ยพิวพิวเนี่ยมันหลบตอนแย็บได้อีกแล้วนะเมื่อกี้ ใครรู้บอกลุงโป้งนะว่ามันหลบได้ไหมนะ ลุงโป้งจะได้แบบว่าไม่ปล่อยไก่นะตอนเล่นน่ะ โอ้ยหลบไป โอ้ยดูดิความรัว ไม่ธรรมดาจริงๆไอ้หมัดโก้นี่มันยังต่อยได้ทีเดียวแต่ไอ้นี่มันแย็บได้หลายทีว่ะ โอ้โห ชื่นใจเลยเจอหมัดนี้ชื่นใจเลย หรือเป็นลูกรักคนใหม่หรือเปล่าเนี่ยหมัด Bullet เนี่ย นี่ไง โอ้ไร้ทางต่อต้านแบบสุดๆอ่ะ ไร้ทางต่อต้านแล้วยอมจำนนซะยอมจำนนไปซะ ยับต่อไม่มีปราณีแต่ก็รู้สึกว่าโกนมันก็ยับโหดกว่าอยู่ดีอะไม่รู้ทำไมนะ
Okay.
เออหลบได้ยังไงโอ้โหโดนบ้างแล้วไง โอ้โหและ ulti เขาก็เหมือน ulti เราไง ถึงมันจะเบาก็จริงอะแต่เลือดเหลือแค่เนี้ย โอ้โหมิดหลอดเลยน้องเออ ลงไปนอน เอ้ยผมแหลกนิดนิดเหรอแหลกเหรอต่อยเลยไงแหลกนิดนิดเหรอฮะ โอ้แป๊บครับโอเคโอเค ออนวอนขนาดนี้ผมยอมก็ได้โอ้โหเขาบอกแหลกเราไปต่อยเขาเลยอ่ะ
One eternity later.
โอ้นี่ก็นานเลยนะยังไม่มาอีกเหรอเอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย อันนั้นมันตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ยไปยืนอยู่ข้างหลังเขาเฉยเลยวะตัวอะไรวะ โอ้หายไปแล้วโอ้โหแล้วคนนี้มาพอดี
Okay.
เอ้ยหรือว่ามันเป็นวิญญาณหลอกหลอนวะ
Nope.
เป็นผีหลอกวิญญาณหลอนป่ะที่แบบว่าคอยติดตาม อะไรเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่า ก็เป็นได้ โอ้ยต่อยไม่โดนนะต่อยไม่โดนนะ การต่อยนี่เราต้องกะระยะนะอย่าหาว่าลุงโป้งสอน อย่าหาว่าลุงสอนอย่าหาว่าลุงสอนนะโดนไงอย่าหาว่าลุงสอนนะดูอันติลุงโป้งไปอีกหนึ่งที อันติมันแบบว่าเท่จริงๆถึงก็ต้องเอามาใส่ในคลิปบ่อยๆเข้าใจไหม ลวง โอ้โหแต่ว่ามันก็ดูแบบว่าเล่นยากอยู่นะไอ้หมัดเนี้ย เพราะมันแบบต้องต่อย Counter ถึงจะแรงอ่ะ เอ้ยจะแข่งหลบกับลุงโป้งเหรอได้มาเดะมาดิแข่งหลบเหรอแข่งหลบเหรอหึ มาดิ มาดิโอ้โหจะแข่งหลบกับลุงโป้งเหรอ คือความพิ้วนี่ลุงโป้งนี่เต็มร้อยอ่ะบอกแค่เนี้ยเท่าไหร่ ถึงตัวจะอ้วนน่ะแต่ลุงโป้งก็ผิวเข้าใจหรือเปล่า
Wow.
หืม โอ้โหดูดิ จัดมันหนักให้แล้วก็แบบว่ายับด้วยหมัดเบาโอ้โหและโดน ulti อีกแล้วไม่ต้องดู โอ้แต่หมัดมันถือว่า damage เบานะถ้ามันไม่ได้ Counter นะ damage นี่แบบว่าไปต่อยสู้เขาไม่ได้นะ
Okay.
โอ้โห Counter อย่างแรง หลบได้อีกเหรอ มาด้วยว่ะยับจนกว่าจะตาย ทรมาน ทรมานให้ตายช้าๆตายช้าๆโอ้โหรีบตาย โดนยับจนตายจริงๆครับผม ถ้าหากใครชอบนะครับก็กดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งนะมาทำคลิปเล่นเกมเก่าๆฮาๆแบบนี้อีกนะครับผม แล้วก็ลุงโป้งมี Facebook Fanpage แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับสามารถกดติดตามเข้าไปพูดคุยกันได้นะ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย